ช่วงนี้อุณหภูมิในร่างกายเริ่มร้อน อุณหภูมิข่าวเริ่มร้อน คุณทำท่าซารังเฮโยเหรอ
ก็เนี่ยก็กำลังจะให้มันเข้ากับข่าวว่าอันยองอันยอง
อ่า ค่ะ แต่อันยองแบบนี้อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่เหมาะกับข่าวที่เราจะเล่า
อันนี้ดูน่ารักไป
อ่า มันดูน่ารักไป มันดูขี้ขู่ไป
แต่แต่ข่าวเนี้ยร้อนแรง
ร้อนแรงมากคุณผู้ชม
เออ
เพราะอะไร เพราะว่าในโลกโซเชียลนี่มีการขุด มีการแฉ มีการถก มีการเถียงกันเยอะมากๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันมีอักษรย่อออกมาเป็นอักษรย่อพระเอกตัว เค ถ้าคนไทยก็อาจจะเป็นอักษรย่อกอไก่ขอไข่ถูกไหม
อ๋อ อ่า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 ใช่
อ่า แต่อันนี้เป็นพระเอกตัว เค
ตัวเค
เค ไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชม
น่าจะมีอยู่เคเดียว
จริงเหรอ
หรือมีหลายเค
มีหลายเค
อ่าผมว่าเอาไป
เพราะเราเป็นคนชอบหลายเคเหมือนกัน
อ่าเลือกสักเคหนึ่งนะเออ
ใช่ ซึ่งเคไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชม มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาแฉนะ บอกว่าอดีตแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยเป็นพระเอกซีรีส์ชื่อดัง
เออ
ชื่อดังก็ต้องคิดก่อนว่าซีรีส์มีกี่เรื่องแล้วแต่เรื่องพระเอกซีรีส์ดังหมด
โอ้โหย ดังทุกคน
ดังหมดทุกคน
เคไหนก็ดัง
อ่า ถูกต้อง
อ่า
ทำเธอท้องเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็คือเมื่อหนึ่งปีที่แล้วหนึ่งปีที่ผ่านมา
เออ สดสดร้อนๆเลยแหละ
สดๆร้อนๆ แต่พระเอกเคคนนี้เนี่ยขอร้องให้เธอไปเอาลูกออกหรือว่าไปทำแท้ง
อืม
และสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธออีกสองปีข้างหน้า
โห
ฝ่ายชายบอกว่าถ้ามีลูกจริงๆเนี่ยไม่สามารถเล่นซีรีส์ได้อีก และไม่มีเงินจ่ายค่าปรับอีก เก้าร้อย ล้านวอน คุณเป็นจำนวนเงินเป็นเงินไทยเท่าไหร่คุณ
ไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะ
นะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลย
น่าจะ เป็นสิบล้านหรือมั้ง
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีอีก เขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยให้เงินเธอไปสองล้านวอน
อ้าว เขาขึ้นรูปมาให้คุณแล้วเนี่ย
อ่า ขึ้นรูปมาไวมาก หลายเลยคนเนี่ยขุดคุยมากเลยว่าพระเอกตัวเคเนี่ยเป็นใคร
เออ
หวยมาออกที่คุณคิมซอนโฮ
อ๋อ
มีแฟนคลับคนที่ชื่นชอบคุณคิมซอนโฮเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับน้องหรือเปล่า น้องยังไม่ได้พูดเลยพระ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมคิดว่าเป็นการปรักปรามกล่าวหาใส่ไฟเติมข้อมูล
เพราะมันออกมาเป็นพระเอกตัวเคไง ให้คนได้ไปขุดคุยไปหากันก่อนไหมว่าพระเอกตัวเคเนี่ยเป็นใคร
เค มันจะมีคิมอะไรดิคิมจองอึนที่เป็นผู้นำเกาหลีเหนือ
ใช่
คิมจองอึน
คิมจองอึน แต่พระเอกซีรีส์ดังนะ
มีใครอีกอ่ะ เออ
เขาเล่นซีรีส์ดังหรือเปล่าคิมจองอึนเนี่ย
เออ คิมจองอึนไม่ได้เล่นซีรีส์ซะหน่อยเออ
คิมจองอึนไม่ได้เล่นซีรีส์ไง นะ คิมยองยองมะ
เออ
มีไหม
ไม่มี
อ่า
เจ๊คิมมะ
คล้ายๆนะ
เออ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นอันนี้ฟังเขาเล่าก่อนนะคุณผู้ชมเป็นอักษรย่อออกมาก่อนหลังจากนั้นเนี่ยคนพุ่งเป้าไปที่คิมซอนโฮนะ ก็คือว่าจากนั้นเนี่ยก็ให้เงินเธอไปสองล้านวอนเพื่อ ไปเอาเด็กออกเธอจึงต้องยอมทำตามคำขอทั้งที่เธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหากทำแท้งไปแล้วจะไม่สามารถมีลูกได้อีก
เออ อืม
แต่เมื่อเธอยอมทำแท้งฝ่ายชายกลับลบรูปที่ถ่ายด้วยกันออกทั้งหมด
เดี๋ยวนะ
เพราะกลัวความลับแตก
ทำไมผู้ชายถึงกล้าถ่ายรูปล่ะเอาจริงคำว่าลบรูปเนี่ยผมสงสัยนะว่า
ตอน
คือถ้าเป็นพระเอกซีรีส์ที่ดังขนาดนี้
อ่า ค่ะ
แล้วการจะไปถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ย
อืม
แล้วเอามาลงอ่ะ มันเป็นเรื่องผิดปกตินะปกติเขาต้องแอบแอบหลบหลบปะหลบไว้ปะแต่นี่ผู้หญิงอ่ะแต่ผู้หญิงบอกเธอมาลบรูปออกหมด
อืม อืม
แต่ผมก็นึกได้อีกคนหนึ่งนะ
อ่า
คิมเบอร์รี่
อ่า
คิมเบอร์รี่ไหม คิมเบอร์รี่บ้านเราอ่ะ
พระเอกซีรีส์
อ๋อ
พระเอกซีรีส์อันนั้นนางเอกละคร
อ่ะรอดไป อันนั้นรอดไปรอดไป
คนละคิมกัน
อ่ะไม่ใช่คิมเบอร์รี่อ่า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 
คนละคิมนะคะอ่ะต่อคุณก็พยายามหาไปชื่อคิมอื่นกันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
เหมือนหลายๆคนก็พยายามหาไปคิมนั้นคิมนี้คนนั้นคนนี้เคนั้นเคนี้
เออ
หรือมีหลายๆคนบอกว่าเป็นข่าวลวงหรือเปล่า
เอาสร้างขึ้นมาอีก
อ่าสร้างขึ้นมาหรือเปล่าเพราะ
หิวแสงเหรอ
หิวแสงหรือเปล่านี่คือสันนิษฐานต่างๆนานานะคุณผู้ชมคะฝ่ายหญิงยังมีการแฉออกมาอีกบอกว่าภาพลักษณ์ของฝ่ายชายในทีวีเนี่ยจริงๆแล้วตัวตนจริงๆเนี่ยแตกต่างกับทีวีโดยสิ้นเชิง
ใช่เหรอ เออ เออ
ตัวจริงของพระเอกเนี่ยโหดร้ายมาก ชอบพูดจาหยาบคายวิจารณ์การแสดงของเพื่อนร่วมงานผู้กำกับและคนอื่นๆอ่า
คุณดูหน้าเขาสิ คุณดูรูปที่ทีมงานขึ้นสิ
ค่ะ นี่
ขึ้น mini heart
เขาดู เขาดูอบอุ่นดูน่ารัก
ยิ้มกรุ้มกริ่มขนาดนี้
อ่า
และถ้าเกิดคุณเป็นอันนี้นี่ดูสินี่เหรอหน้าตาของคนที่เย็นชาโหดร้ายหยาบคาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และพูดจาไม่ดีกับคนอื่นนี่อย่างนี้เหรอเพราะถ้าเกิดดูซีรีส์ที่เขาเล่นนะแต่ละเรื่องนะ
ใช่ อ่า
เขาจะมีรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์แล้วหลายคนที่ชอบ
อืม ค่ะ
ถึงขนาดที่บอกว่ารักหัวปักหัวปั๊มกับผู้ชายคนนี้เพราะรอยยิ้ม
ใช่ อืม รอยยิ้มอบอุ่น
รอยยิ้มของคิมซอนโฮเนี่ยเอาจริงผมว่าเป็นรอยยิ้มที่หล่ออันดับต้นๆของประเทศเกาหลี่ใต้กันเลยทีเดียวแล้วดูหน้าอย่างเงี้ยพูดไปใครจะไปเชื่อ
อืม อา ค่ะ หลายหลายคนก็ไม่เชื่อ
เออ
มีหลายหลายคนก็บอกไม่จริงไม่เชื่อฉันเอาหัวชนฝาได้เลย ใช่อันนี้คุณทำคล้ายเลยนะใกล้เคียงมากนะนอกจอกับในจอต่างกันเหมือนกัน ได้ไหม
<laughs> ใช่ในจอดูเลวแต่นอกจอดี
เออ อ่า เร็วกว่า <laughs> นะคือคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้หลายๆคนเนี่ยก็คือสันนิษฐานกันไปต่างๆนานาว่าเป็นพระเอกเคนั้นเคนี้เคนี้เคนั้นแต่วันที่
<laughs>
สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทางต้นสังกัดทางค่าย Salt Entertainment เนี่ยนะต้นสังกัดของคิมซอนโฮ ที่ถูกโยงว่าเป็นพระเอกตัวเคท่านนี้เนี่ยเขาออกมาแถลงการเบื้องต้นว่า ค่ายกำลังยืนยันข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าว ขอตรวจสอบอย่างละเอียดและจะแถลงอีกครั้ง
อันนี้คือวันที่สิบเก้าสิบเก้าอืม
วันที่ สิบเก้า หลังจากนั้นคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบที่ผ่านมาอีกวันหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
อีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งถัดมา เจ้าตัว
เจ้าตัวคิมซอนโฮเนี่ยเขาได้ออกมาแถลง ยอมรับ
ยอมรับว่า
ว่าเคยคบกับผู้หญิงจริง
ยอมรับว่าเคยคบกับผู้หญิงที่ออกมาให้ข่าวจริง
อืม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ระหว่างคบกัน ตนเองทำให้ฝ่ายหญิงเจ็บปวด
แปลว่าอะไรวะ
ก็เจ็บปวดไง
เสียใจ
เสียใจ
มันมากกว่าเสียใจไหม
เจ็บปวด ภาษาเกาหลีอาจจะแปลเป็นไทยอาจจะเป็นคำสละสลวยกว่านี้ก็ได้
นี่แปลให้สวย
แต่ภาษาไทยแปลเป็นเจ็บปวด
นี่แปลให้สวยเจ็บปวดก็ไม่รู้นี่คือแปลนี่อาจจะแปลซอฟแล้วคำว่าเจ็บปวดมันคำว่าเจ็บปวดมันอาจจะรวมอันนี้ผมพยายามตีความอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เจ็บปวดคือทำให้ผู้หญิงเสียใจ
อืม
เสียน้ำตา อาจจะมีงอนบ้างเสียความรู้สึกเออเออนี่นี่เจ็บปวดได้หรือแม้กระทั่งบอกไปทำแท้งก็เจ็บปวดเหมือนกันนะถูกไหม
เสียความรู้สึกอารมณ์ประมาณนี้ นะ ใช่ และหวังว่าจะได้เจอหน้าเพื่อขอโทษเธอด้วยความจริงใจ
อ่ะ เออ
และอยากจะขอโทษทุกๆคนที่ทำให้ผิดหวังและเจ็บปวดจากสถานการณ์ในครั้งนี้
อื ม
ซึ่งการออกมาแถลงแบบนี้หรือว่าการออกมาชี้แจงแบบนี้เนี่ยหลายเลยคนก็ ยังไม่ปักใจเชื่ออยู่ดี
ก็ก็พูดกลางๆนะอ่ะพูดจริงเออคิมก็พูดกลางๆอยู่นะ
พูดกลางๆ ใช่ อ่ะหลังจากนั้นคุณผู้ชมขาล่าสุดภาพยนตร์โฆษณา ซีรีส์ที่มีการติดต่อคิมซอนโฮเนี่ยนะ หรือมีพระเอกหนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ลบภาพของคิมซอนโฮ ออกและยกเลิกงานทั้งหมด
อ้าว
ชาวเน็ตชาวเน็ตอย่างเราๆล่ะค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง sensitive มาก การที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไร หรือการแสดงแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย ก็ต้องแบบใช้วิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็นด้วยนะ หลายๆคนมองว่าต้องแยกแยะให้ออก เรื่องผลงานก็คือเรื่องผลงาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว การที่ฝ่ายหญิงเนี่ยท้องและยอมทำแท้ง อันนี้ชาวเน็ตนะคุณผู้ชม ท้องและยอมทำแท้ง เป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงตกลงทำเอง เป็นเรื่องของคนสองคน ยังไงก็พร้อมสนับสนุนพระเอกคนนี้ต่อไป
อันนี้มันเป็นมุม
โดยไม่สนใจข่าวเช้า อันนี้มุมชาวเน็ต
อันนี้มุมของคนที่ถือป้ายไฟเชียร์ไงคนที่เป็นแฟนคลับก็จะบอกแบบนี้ว่า
ค่ะอ่า ค่ะ
ไม่ได้บังคับเปล่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปทำแท้งเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝ่ายชายไม่เห็นน่าจะผิดเลย
อืม อืม อ่า
แต่อีกมุมหนึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นประเด็นเซนซิทีฟที่แปลว่าละเอียดอ่อนเพราะอะไรถึงแม้ว่ากฎหมายในเกาหลีใต้ให้ทำแท้งได้อย่างถูกต้องแต่ว่าวิธีการถ้าฟังผู้หญิงคนนี้ออกมาพูดเธอเนี่ยท้องกับคิมแล้วเธอไปบอกเรื่องนี้กับคิมแล้วคิมบอกเฮ้ยเธอ
ค่ะ
เธอต้องไปทำแท้งนะ เพราะว่าถ้าเกิดเธอยอมทำแท้ง
อืม
เดี๋ยว I เนี่ยจะแต่งงานด้วย
อีกสองปี
อีกสองปีแต่ว่าพอเธอไปทำแท้งปุ๊บ
อืม
นอกจากจะไม่แต่งงานแล้ว พยายามจะลบเรื่องราวต่างๆออกไปให้หมด เพราะฉะนั้นนี่คือมุมที่ชาวเน็ตบางส่วนมองว่านี่คือการหลอก
อืม
หลอกให้ผู้หญิงไปทำแท้งหรือเปล่า
ชาวเน็ตอีกมุมหนึ่ง
อีกมุมหนึ่งมันมีสองมุมเสมอนะครับเรื่องนี้
ค่ะอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าแยกแยะให้ออกด้วยนั่นเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานก็ต่างกันก็ความคิดเห็นก็แตกต่างกันกับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่สำคัญมากๆจากข่าวนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นเลยว่าทุกครั้งถ้าเราจะมีความรักหรือทุกครั้งถ้าเราจะมีอะไรกับผู้ชายหรือจะมีอะไรกับผู้หญิงสิ่งที่สำคัญมากๆป้องกันค่ะ
เออ เออ
ก่อนที่ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อืม
ถุงยางอนามัยปัจจุบันนี้ราคาไม่ได้สูงมากอ่ะเอารูปลงได้แล้วนะคะเอารูปคุณคิมซอนโฮได้แล้วลงได้แล้วเพราะว่าเราจะพูดในเรื่องอื่นแล้วคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าชายหญิงเนี่ยเวลารักกันบางทีเนี่ยมันก็จะมองเป็นแบบอุ้ยสวยงามทั้งหมดเลยฝ่ายชายแบบมอบความจริงใจให้
เออ เอาลง เออ
เราจะไม่มีอะไรขวางกั้นซึ่งกันและกันฉันขอแบบอย่างนั้นกับเธอได้ไหม
อย่างนั้นคือยังไง
อย่างนั้นคือฉันขอแบบว่าไม่มีอะไรขวางกั้นไม่มีอะไรมาบดบังความรักของเราสองคน
ให้ทั้งตัวและหัวใจ
ให้ทั้งตัวและหัวใจและหัวอื่นด้วยนะคุณผู้ชมขาหลังจากนั้นค่ะก็
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
มีลูกทำยังไงแพทเทิร์นส่วนใหญ่ผู้ชายบอกว่าเธอ ท้องกับใครอ่ะ
เอา
ส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะถามแบบเนี้ย
ทำไมกับเธอไม่กับแกจะกับใครล่ะ
อ่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนไหม
มันเยอะไปละ ฉันมีเธอคนเดียวเธออย่าทำแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าอ่ะแต่เรื่องนี้นะมุมหนึ่งนะ มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของความรับผิดชอบ
อืม
ในวงการบันเทิงของเกาหลีใต้นะครับ คือด้วยความที่วงการบันเทิงเกาหลีใต้ไม่แพ้ฮอลลีวูดเลยนะ
ค่ะ
เวลามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว ภาพของพระเอกที่แสนดี แสนจะน่ารักเวลาดูซีรีส์ แต่ในความเป็นจริงโลกในความเป็นจริงถูกแฉอีกมุมหนึ่ง เราจะเห็นเลย งานอะไรต่างๆ ต้นสังกัดบางที่เขาถอด เขาถอดจากงานแสดงหมดเลย แล้วไปพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ไปลบคำคอรหาให้ได้
ใช่
ให้มันใสให้มันกระจ่างให้มันชัดเจน
อืม
แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาใหม่ ซึ่งกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน เราไม่รู้นะว่างาน
ค่ะ
ต่างๆที่มีคิมซอนโฮเนี่ยต้องร่วมงานกับเขาด้วยแล้วตอนนี้ถูกถอดหมดแล้ว
อืม
อีกนานแค่ไหนจะได้กลับมาหรือจริงๆแล้วเนี่ยแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เพื่อเป็นการลดกระแส
ใช่
บางทีมันก็เกิดการแอนตี้นะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยแบรนด์ผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
สินค้าคุณคุณไม่มีความรับผิดชอบกับสังคมเลยเหรอ
อืม
คุณยังให้การสนับสนุนกับคนที่ถูกกล่าวหาแบบนี้เหรอ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกสินค้าพวกนี้เขาจำเป็นต้องขายภาพต้องบอกเลย ต้องขายภาพขายอะไรที่มันดูดูดีอ่ะดูดีต้องขายภาพลักษณ์อะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลกับคนที่เป็นพรีเซนเตอร์แม้กระทั่งในเมืองไทยก็เหอะ คนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ถ้าทำเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เป็นไง
ถอดถอด
ถอดเหมือนกันใช่ไหม
อืมของไทยนี่คือถอดเลยนะเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์เลย
เออ เออ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยยิ่งของเกาหลีใต้เนี่ยยิ่งเป็นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชม
อืม